สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนมาพบกับคุณครูโสฬสลีลาพัฒนา ในการเรียนออนไลน์ครั้งที่ 4 ประจำวันที่ 30 มิถุนายน 2564 กันแล้วนะครับ ก็วันนี้ครูขอใช้เทคโนโลยี AI แปลงร่างเป็นมาโฮจังมาโฮจังน่ารักไหมจ๊ะ วันนี้มาโฮจังก็เป็นสาวผมยาว ผมสีบลอนด์หรือสีทองนั่นเองเห็นไหมครับ วันนี้ครูขยับให้ดูเลย ผมสีแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ผมธรรมดาของคนเอเชียนะ คนเอเชียผมสีอะไรลองดูผมตัวเองสิผมสีดำใช่ไหมครับ ส่วนมากเราเป็นลูกเราก็ได้รับกรรมพันธุ์สีผมจากคุณพ่อคุณแม่ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ผมสีอะไรเราก็จะเป็นสีแบบเดียวกัน ดังนั้น เอ๊ะทำไมแม่ผมสีทองเนี่ย และทำไมหนูผมสีดำล่ะ คุณแม่เขาย้อมผมครับ ยกเว้นมีคุณแม่หรือคุณพ่อใครเป็นชาวต่างชาตินะครับ อาจจะผมสีทองได้ เช่นเป็นชาวอังกฤษเป็นต้นนะครับ ก็วันนี้มาเฉลยใบงานกันก่อนเลยนะ แนวคำตอบครั้งที่แล้วนะครับ ใครทำไม่ได้ เกมชวนคิด เกมเขาวงกต เขาวงกตก็หมายถึงเส้นทางวกวนวนไปวนมาให้เราหาทางออกไม่เจอนั่นเอง แต่ถ้าเราตั้งสติดีๆ เราจะออกจากเขาวงกตได้ คำถามที่ 1 นักเรียนพบเส้นทางออกจากเขาวงกตกี่เส้นทาง อันนี้อยู่ในใบงานของครั้งที่ 3 วันที่ 23 มิถุนายนนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนั่นเอง ก็กติกาคือให้พาหนูมิกิเนี่ยออกไปเส้นทางนี้นะครับ ออกได้กี่เส้นทาง ก็ลองมาเลยเส้นทางที่1นะครับ เส้นทางที่ 1 จึกจึกสีแดงนะครับ จึกจึกจึก 1 2 3 4 5 6 7 ขวา 8 9 ขึ้น 10 ขึ้น ขวา 11 12 13 14 15 16 17 ขวา 18 ขวา 19 ขวา 20 ขวา เส้นทางที่ 1 ใช้ 20 ใช้ 20 เลยนะ โอ้ ใช้ 20 เอาตัวพิมพ์อยู่ไหน เส้นทางที่ 1 ใช้ 20 เส้นทางที่ 1 ใช้ต้อง 20 29 นะ เดิน 20 ครั้ง ต่อไป เส้นทางที่ 2 ครูขอเป็นสีเขียวแล้วกัน เหมือนเดิม ออกจากเส้นทางเดิมนะครับ สีเขียว เอาสีเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วกัน จะได้ไม่ซ้ำกับพื้นหญ้าเรานะครับ 1 2 3 เหมือนเดิม 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ไม่ไปทางนั้นละ14 15 16 17 18เส้นทางสีม่วงใช้แค่สีม่วงตรงนี้นะเส้นทางสีม่วงเส้นทางที่2ใช้แค่18เท่านั้นเอง ดูซิว่ามันต่างกันยังไงนะครับเส้นทางสีม่วงใช้แค่18เส้นทางที่2ใช้แค่18เส้นทางที่2สีม่วงนะอันนี้ไม่เอาลบก่อนลบก่อนจ้ายังลบอยู่ไหนจ้า ยังลบนี่ไม่เอา ลบไม่ได้อ่ะลบไม่ได้ก็ไม่ลบ นะครับ ต่อไปเส้นทางที่3เส้นทางที่3ขอเป็นสีส้มแล้วกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23ขอโทษทีครูไอนะแต่ครูฉีดวัคซีนครบแล้ว เส้นทางที่3เนี่ย สีส้ม ทั้งหมด23ครั้งเลยนะครับเอาขอเส้นทางสุดท้ายเส้นทางสีดำเส้นทางสีดำนะ ไป1อ้าวยังไม่ดำเลยขอดำใหม่ เอาใหม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16เส้นทางสีดำ ใช้แค่16ดังนั้น นักเรียนก็ตอบเลยว่ามีจริงๆแล้วมีเส้นทางอื่นมากมายนะครับก็แล้วแต่เราว่าเราหาได้กี่เส้นทางตรงนี้ครูหาได้4ครูก็เขียน4 4ทาง งองู อย่างนี้เป็นต้นนะครับเห็นไหมครับครูก็ตอบเลยนะครับแคปหน้าจอไว้ก่อน ต่อไป นักเรียนควรเลือกเส้นทางไหนในการเดินทางเพราะอะไร เส้นทางไหนล่ะเส้นทางที่มันต้อง20ครั้ง23ครั้ง หรือว่าจะเป็น16ครั้งหรือ18ครั้ง จริงๆแล้วเนี่ย ในชีวิตเราเนี่ย ในความเป็นจริงเนี่ยเราก็ต้องเลือกเส้นทางที่มัน เร็วที่สุดใกล้ที่สุดประหยัดเวลาประหยัดเงินมากที่สุดใช่ไหมครับดังนั้นเราต้องเลือกเส้นทางที่ ใกล้ที่สุด ตอบว่ากอไก่อยู่ไหน ใกล้ที่สุด เพราะอะไรเพราะอะไรไปตอบเองทำไมเราต้องเลือกใกล้ๆล่ะทำไมไม่เดินอ้อมไกลๆล่ะทำไมเราต้องเดินใกล้ๆนะครับ เดินจาก ห้องป.1 เนี่ยไปห้องอนุบาลเนี่ยเราจะต้องเดินย้อนไปห้องประชุมริมน้ำแล้วลงจากชั้น2มาชั้น1ใหม่แล้วไปอ้อมรอบเสาธง3รอบแล้ววนขึ้นบันไดเหล็กอ้อมหลังห้องน้ำอนุบาลวนกลับมา หน้าห้องสมุดแล้วเข้าไหมหรือเราเดินตรงๆจากห้องป.1 ไปห้องอนุบาลได้เลยเราเลือกเส้นทางไหนครับจริงๆเราก็ต้องเลือกเส้นทางที่ใกล้ใช่ไหมเพราะว่า ค่านั่นเองเวลาของคุณพ่อคุณแม่ก็มีค่านะครับ ถ้าตามปกติแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ต้องเสียชีวิตก่อนเราอยู่แล้วนะครับเพราะว่าท่านอายุมากกว่าเราต้อง30ปีขึ้นไปบางคนอาจจะ20ปีหรือบางคนอาจจะ40ปีเลยก็ได้นะครับเป็นต้นดังนั้นเวลาของแม่ครูเนี่ยก็เหลือไม่เยอะแล้วดังนั้นครูก็ต้อง เลือกวิธีการใดก็ตามที่ทำให้ คุณแม่มีความสุขมากที่สุด ใกล้ที่สุดเพราะเวลามันมีจำกัดนั่นเองดังนั้นเราเลือกที่ใกล้ที่สุดเพราะจุดๆใบ้ให้ว่าเพราะว่ามันใช้เวลาน้อยนั่นไงล่ะต่อไป ข้อต่อไป เลื่อนลงมาชวีป ปิดก่อนนะข้อ3นักเรียนจะวัดระยะทางของการเดินทางได้อย่างไรโอ้โหจะวัด อยากจะบอกนะครับถ้าจะวัดเนี่ย นี่ไหมครับจะวัด เครื่องวัดนี่เครื่องวัดมีหลายแบบเลยครับ นี่ครับ เครื่องวัดมีหลายแบบอันนี้มันไม่ใช่เครื่องวัดอุณหภูมิเครื่องวัดระยะทาง เครื่องวัดระยะทางก็ สำหรับเด็กๆแล้วใช้อันนี้ดีที่สุดเลยครับไม้บรรทัดนั่นเอง ใครไม่รู้จักบ้างอันนี้เอาไว้ตีเส้นนะครับ แต่ว่าถ้าเด็กๆก็ไม่ควรใช้แบบนี้นะแบบนี้มันเป็นเหล็กถ้ามันโดนตรงนี้เนี่ยแหลมๆตรงนี้เนี่ยโอ้โหรับรองเลยครับหัวเป็นไงครับ หัวแตกนั่นเองเลือดไหลเลยนะครับเจ็บด้วยนะดังนั้น คุณครูเนี่ยไม่ให้เด็กใช้แบบนี้หรอกนะครับโดยเฉพาะเด็กประถมป.1 เนื่องจากเดี๋ยวเราโมโหเพื่อนเอานี่เฉาะหัวเพื่อนเลยนะครับโอ้โห บางทีเพื่อนอาจจะเข้าโรงพยาบาลครูพามาหลายคนแล้วนะ เนี่ยเอานี่เล่นกันเนี่ยแล้วตีหัวดังนั้นเด็กๆให้ใช้แบบนี้ครับนิ่มๆนะโดนก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ ต่อไป ใบงานอยู่ไหนจ๊ะนี่ข้อ4แต่ละวิธีมีจำนวนบล็อกในการเดินทางเท่าไหร่เมื่อกี้นับให้ดูแล้วนะครับวิธีไหนกี่จำนวนเราอาจจะมีเส้นทางอื่นก็ได้นะครับเส้นทางอื่นก็ได้ของครูเนี่ยใกล้สุดคือ16เราอาจจะหาได้เส้นทางอื่นแต่ห้ามโกงนะไม่มีการบินไอรอนแมนครูครับผมบินข้ามไปเลย1 2 3 4 5 6ถึงเลยอย่างนี้ไม่เอานะ <laughs> เอาเส้นทางความเป็นจริงนะครับตามเส้นทาง ก็การบ้านครั้งที่แล้วก็จบไปแล้วมาถึงเนื้อหาของวันนี้เนื้อหาของวันนี้เนี่ย เป็นเรื่องของการแก้ปัญหานะครับ ปกติแล้วเนี่ยอันนี้ตัวอย่างเส้นทางนะครับเอาจากครูเอาจากหนังสือเลยนะเส้นทางเนี้ยถ้าเราถีบจักรยานไปโรงเรียนเนี่ยปั่นจักรยานครูเรียกปั่นนะหนังสือเรียกถีบนะ ก็คนต่างจังหวัดอาจจะเรียกถีบนะครับคนภาษากลางอาจจะเรียกปั่นนะ บางคนอาจจะเรียกซิ่ง รุ่นใหม่อาจจะเรียกแว้นก็ได้แง้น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 มีเพลงแง้นแง้นด้วยใช่ไหมใครลองเป็นบ้างการถีบจักรยานไปโรงเรียนเนี่ยมันใกล้ก็จริงนะครับ มันใกล้ก็จริงแต่มันอาจจะเกิดอันตรายได้ใช่ไหมครับ ถ้าเรามีปัญหาว่าเราไปโรงเรียนไม่ทันคนนี้เขาเลือกปั่นจักรยานไปเพราะมันเร็วกว่าแต่คนนี้เขาเลือกเดินไปนะครับแต่เนื่องจากตรงนี้มันมีการก่อสร้างอยู่เห็นไหม เนี่ยเขาขุดพื้นอยู่พื้นมันเป็นหลุมๆแบบนี้มันเข้าโรงเรียนไม่ได้ก็ต้องเดินแก้ปัญหามาทางนี้ไม่ใช่ว่าอุ๊ยเจอตรงนี้เขาก่อสร้างอยู่มีลุงขุดพื้นอยู่กลับบ้านดีกว่าเข้าโรงเรียนไม่ได้อ้าวก็เข้าประตูนี้สิครับถ้าบังเอิญประตูนี้ปิดทำไงครับ ผมปีนข้ามกำแพงไปเลยครับครูเฮ้ยอย่างนี้มันอาจจะตกมาขาหักได้ถ้าตรงนี้มันปิด ก็ต้องติดต่อคุณครูหรือตะโกนเรียกหรือว่า อาจจะโทรเบอร์โทรศัพท์เข้าโรงเรียนว่าคุณครูหนูยังไม่เข้าโรงเรียนเลยเปิดประตูให้หนูหน่อยนะครับแบบนี้เป็นต้นแต่ถ้าเกิดเรามาในเวลาเนี่ยโรงเรียนไม่ปิดแน่นอนนี่คือตัวอย่างการแก้ปัญหานะครับวันนี้ครูก็เลยมีการแก้ปัญหาแบบนี้ถ้าเรามีวัตถุ3ชิ้นมาซ้อนกันจะทำได้อย่างไรนะครับวัตถุแรกเนี่ยเป็นอย่างนี้ เฮ้เราจักไหมเนี่ยอันนี้มันเป็นยังไงแถวบ้านเรามีไหมแบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้ มี3แบบ วิธีที่1วางแบบนี้จึ๊กจึ๊กจึ๊ก วิธีที่2วางแบบนี้จึ๊กจึ๊กจึ๊กและวิธีที่3วางแบบนี้จึ๊กจึ๊กจึ๊กเอ๊ะ แบบไหนมันวางได้แบบไหนมันวางไม่ได้แบบไหนมันจะล้มคว่ำมาดูวิธีที่1ก่อนเลย1เอาสี่เหลี่ยมวางก่อน1เอาสี่เหลี่ยมวางก่อน2เอาทรงกระบอกวาง อันนี้เรียกว่าทรงกระบอกนะ3เอากรวยวาง หรือวิธีที่2เอาทรงกระบอกวางก่อน แล้วเอากรวยวาง แล้วเอาสี่เหลี่ยมวาง อย่างนี้หรือวิธี3เอา ทรงกระบอกวางก่อนสี่เหลี่ยมวางแล้วเอากรวยวางจริงๆแล้ววิธีการวางเนี่ยมีเยอะเลยเราลองไปคิดดูซิว่ามันมีอะไรบ้างในบ้านเรามีของแบบนี้ไหมอันนี้เราน่าจะมีกล่องที่คุณแม่ F ของมานะ F ก็คือการสั่งของออนไลน์นะกล่องจดหมายต่างๆอันนี้ก็น่าจะเป็นแก้วน้ำใช่ไหมแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกรวยนี่อาจจะกรวยกรอกน้ำหรือว่า ของที่มันเป็นลักษณะนี้หมวกวันคริสต์มาสอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มาลองกันเลย นี่ ทรงสี่เหลี่ยมใครไม่รู้จักทรงนี้มั่งทรงนี้เรียกว่าทรงสี่เหลี่ยมนะครูเขียนให้ฟัง รูปทรงสี่เหลี่ยมทรงสี่เหลี่ยมนี่ รูปทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็รูปที่สองอันนี้ทรงสี่เหลี่ยมนะ รูปที่สอง รูปทรงสี่เหลี่ยมเนี่ย มีหลายอย่างเลยรอบตัวเรา แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยมันจะเป็นกล่องแล้วมันเป็นทรงที่มันมีความแข็งแรงทนทานเขาจึงนิยมเอารูปทรงนี้นี่เห็นไหมครับเอามาสร้างเป็นรากฐานบ้านรากฐานตึกรากฐานวัดรากฐานอาคารต่างๆ เพราะว่ามันมั่นคงและเขามีเสาอย่างนี้ด้วยไอ้เสาแบบนี้เรียกว่าเสาเข็มครับเขาเจาะทะลวงพื้นลงไปใต้พื้นโลกก่อนลึกบืดเข้าไปแล้วเอาปูนเนี่ยหล่อล้อมรอบเป็นรูปสี่เหลี่ยมทำแบบนี้เป็นหลุมๆตึกใหญ่ก็มีร้อยๆพันๆหลุมเลยนะครับโรงเรียนเราก็มีเหมือนกันข้างล่างถ้าขุดลงไปเพื่อให้เกิดความมั่นคงเวลาแผ่นดินไหวเวลาเกิดน้ำกัดเซาะมันจะได้พังยากนั่นเองให้เกิดความแข็งแรงเกิดความสตรองความเฟิร์มของตึกนั่นเองต่อไปรูปที่สองนั่นก็คือ รูป ทรง กระบอก กระบอกก็ได้แก่โอ้โหครูว่าเรามีทุกคนครับแกนกระดาษทิชชู่เอยอันนี้ออกจะเป็นทรงที่เป็นทรงลักษณะเป็นทรงกลมแต่มีความสูงมาด้วยเห็นไหมมันเป็นทรงกลมแต่มีความสูงมาด้วยนี่ตรงนี้เรียกความสูงนะจ๊ะ ตัวอย่างของแบบนี้ก็ได้แก่ นี่แก้วเยตินั่นเอง ใครเคยกินมั่งใครมีสีไหนมั่งครูมีสีขาวนะครับก็ มันเป็นแก้วที่ เจ๋งมากเลยเพราะว่ามันสามารถเก็บอุณหภูมิได้นะครับอุณหภูมิก็คือความร้อนความเย็นของสสารนั่นเอง ถ้าครูอยากกินน้ำเย็นทั้งวันครูก็ใส่น้ำแข็งเข้าไปแล้วปิดฝานะครับเพื่อป้องกันที่ไอเย็นจะระเหยออกก็กินได้ทั้งวันนะโรงเรียนก็อนุญาตให้นักเรียนพกแก้วเยติได้และตอนนี้ควรจะมีทุกคนด้วยเพราะว่าจะได้ไม่ติดโควิดนั่นเองถ้าเราไปกินตู้น้ำแล้วเราใช้แก้วร่วมกันแก้วสาธารณะแก้วที่อยู่ที่ตู้น้ำอ่ะ รับรองเดี๋ยวเพื่อนคนไหนเป็นโควิดมากินแล้วเรากินต่อติดเลยแล้วเราไปติดคุณพ่อคุณแม่ดังนั้นเปิดเทอมอย่าลืมพกแก้วเยติคนละ1แก้วนะครับ ก็รูปทรงที่2ก็คือแก้วเยติอ้าวเวลาหมดแล้วสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมี part 2มีคลิป2นะครับเดี๋ยวเรียนต่อเลยนะเดี๋ยวครูขออนุญาต ไปที่คลิป2ก่อนเลยเพราะว่าเวลาเกิน อย่าเพิ่งไปไหนนะจ๊ะเตรียมเรียนต่อนะจ๊ะเดี๋ยวมาพบกันใหม่จ้า